จอมเทพโอสถ ตอนที่ 323 ศพใครกันแน่ที่ไม่น่ามอง ผู้สืบทอดรุ่นเยาว์ <laughs> หากแกรู้ว่าผู้สืบทอดรุ่นเยาว์คนนี้เป็นใครแล้วก็ข้าสงสัยจริงๆว่าแกจะทำยังไง Ye Yuan เย้ยหยันออกมา ที่จริงแล้วการที่จอมราชันตาเหยียน เรียก Ye Yuan ว่าผู้สืบทอดรุ่นเยาว์ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว เพราะเขาแก่กว่า Ye Yuan มากถึงหลายพันปี แต่ชีวิตก่อนหน้า เนื่องจากความแข็งแกร่งในศาสตร์แห่งโอสถของจี้ชินหยุนนั้นอยู่เหนือกว่าผู้ใดทั้งหมด เขาจึงมีฐานะเทียบเท่ากับลู่ลินเฟย อย่างไรก็ตาม ในช่วงชีวิตนี้ โฉมหน้าของจี้ชินหยุนได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว และแม้ว่าเขาจะยืนต่อหน้าลู่ลินเฟย อีกฝ่ายก็ไม่มีวันจำเขาได้แน่เมื่ออยู่ภายใต้ชื่อของผู้สืบทอดของลู่หลินเฟยเช่นนี้ Ye Yuan ก็ไม่อาจที่จะเปิดเผยตัวที่แท้จริงได้เลย หากไม่เกิดเหตุการณ์ที่สุดวิสัยจริงๆ และหาก Ye Yuan กลับขึ้นไปบนแดนศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง ใครจะรู้ว่าบางทีตาแก่ปีศาจนี่อาจจะมอบตำราค่ายกลระดับ9ให้แก่เขาจริงๆก็เป็นได้ แต่ Ye Yuan เองก็ค่อนข้างประหลาดใจอย่างมากที่ลู่หลินเฟยยอมทิ้งหุ่นเชิดทั้ง18 เพื่อที่จะค้นหาผู้สืบทอดของตนขนาดนี้งั้นเลย มันเป็นเรื่องที่ไม่แน่ใจเลยว่าเขาจงใจที่จะทำเช่นนี้จริงๆ หรือว่าถูกกระตุ้นให้ทำกันแน่ และบางทีลู่หลินเฟยเมื่อหลายพันปีก่อน อาจจะไม่คิดเลยว่าความสำเร็จในปัจจุบันจะยิ่งใหญ่จนอยู่บนจุดสูงสุดแห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ จิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของ Ye Yuan ได้ปลุกหุ่นเชิดทั้ง18ตัวให้ตื่นขึ้นอีกครั้งและพวกมันก็เริ่มขยับ เหมยเวินก็สะดุ้งขึ้นอย่างฉับพลันพร้อมกับชักดาบขึ้นในทันที Ye Yuan หัวเราะเบาๆและกล่าวไปว่า โปรดอย่าได้กังวลผู้ส่งเหมย หุ่นเชิดเหล่านี้มันไม่ทำลายท่านแน่นอน เหมยเวินที่ได้ยินดังนั้นก็ประหลาดใจอย่างมาก และก็เข้าใจทันทีในชั่วอึดใจต่อมาพร้อมกับกล่าวอย่างไม่น่าเชื่อเลยว่า หรือว่าเจ้าจะควบคุมหุ่นเชิดเหล่านี้อยู่ Ye Yuan พยักหน้าและกล่าวต่อไปว่า ท่านกล่าวถูกต้องแล้ว เนื่องจากความเข้าใจต่อค่ายกลนี้ของข้าอยู่ในระดับที่สูงจนสามารถควบคุมหุ่นเหล่านี้ได้แล้ว ฮะ เจ้าใช้เวลาเพียง4 ชั่วโมงก็สามารถเข้าใจถึงค่ายกลนี้ได้สมบูรณ์แล้ว เหมยเวินกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ตกตะลึงอย่างมาก ที่แท้จริงแล้วการที่ Ye Yuan สามารถเข้าใจในรูปแบบของค่ายกลได้ตัวของเหมยเวินเองไม่ได้รู้สึกตกตะลึงขนาดนี้เลยหากเขาไม่ทราบว่าค่ายกลนี้มันน่ากลัวเพียงใด ค่ายกลโลกันทลายสิ้นสาธิตด้านนอกเป็นค่ายกลระดับ4อันไร้ผู้ต้าน แต่กระนั้น Ye Yuan กลับเดินเข้าไปอย่างสบายอารมณ์ราวกับกำลังเดินเล่นอยู่ในสวนดอกไม้ แถม Ye Yuan ยังสามารถเข้าถึงค่ายกลก้าวประสานปฏิวัติได้อย่างสมบูรณ์ภายใน4ชั่วโมงทั้งที่ความซับซ้อนของมันอยู่เหนือกว่าจินตนาการได้ ด้วยความสามารถขนาดนี้ มันไม่ดูลำเอียงไปหน่อยหรือเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านค่ายกลโดยตรงยังต้องใช้เวลามากกว่าหลายปี พวกเขาถึงจะเข้าใจค่ายกลอันอันหนึ่งได้และยิ่งระดับของค่ายกลสูงเท่าไหร่เวลาที่ต้องใช้ทำความเข้าใจนั้นก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นการที่คนคนหนึ่งจะใช้เวลาเพียง4ชั่วโมงก็สามารถเข้าใจในค่ายกลที่ซับซ้อน ยิ่งกว่าระดับ4ได้อย่างสมบูรณ์มันเป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สมควรที่จะทำได้ ในเวลาต่อมาคนอื่นๆในขณะนี้ดีขึ้นอย่างมากจากอาการบาดเจ็บและเมื่อพวกเขาเห็น Ye Yuan ที่สามารถควบคุมหุ่นเชิดอันทรงพลังเช่นนี้ได้มันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกดีใจอยู่ภายในใจ การที่มีหุ่นเชิดเหล่านี้นั่นก็หมายความว่ากลุ่มของพวกเขาจะมียอดฝีมืออาณาจักรร้อยสมบัติเพิ่มมากขึ้นแต่ทันใดนั้นทุกคนก็หลีตาแคบลงทันทีอย่างระมัดระวังเมื่อได้ยินเสียงเดินจากข้างนอกห้องโถง เหมยอ้วนยักคิ้วขึ้นและกล่าวว่า ไม่คิดเลยว่าเจ้าพวกนั้นจะออกมาได้จริงๆแต่ Ye Yuan ก็ยิ้มและกล่าวต่อไปว่าการที่ออกมาได้เช่นนี้แสดงว่าราคาที่ต้องจ่ายไปคงไม่น้อยเช่นกัน ในขณะที่สนทนากันอยู่ ผู้คนจำนวนมากก็เปิดประตูตรงเข้ามาในห้องโถงทันทีแน่นอนว่าคนที่เดินอยู่หัวแถวก็คือหวูเจ้าอย่างไม่ผิดเพี้ยน ด้านหลังของหวูเจ้าปรากฏฉากที่เหล่าศิษย์แห่งนิกายนภาเทวะจำนวนมากกำลังพยุงร่างของโฉยี่หยางที่หมดสติอยู่เมื่อเห็นฉากนี้ Ye Yuan ก็ทราบทันทีว่าโฉยี่หยางคงหมดสติไปเพราะใช้พลังทั้งหมดในการระดมความคิดเพื่อจะหาทางออกจากค่ายกลโลกันทลายสิ้นสารทิศ ขณะที่หลู่เจ้าเดินเข้ามายังห้องโถงเมื่อเขาเห็น Ye Yuan และกลุ่มของนิกายเมคาราตียืนรออย่างสงบเช่นนี้ไฟโทสะของเขาก็โหมขึ้นในใจของเขาทันที <laughs> ทำได้แสบนักไอเด็กเวรคงคิดไม่ถึงนะสิว่าพวกเราจะสามารถออกมาจากค่ายกลนรกกันได้ วูเจ้ากล่าวขึ้นพร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างเยือกเย็น Ye Yuan ยักไหล่อย่างไม่เหลียวแลใดๆและกล่าวอย่างเฉยเมยว่า ไม่เลยที่พวกท่านออกมาได้ก็เพราะความเมตตาของข้าล้วนๆแต่ท่านไม่ต้องมาขอบคุณข้าหรอก สีหน้าของวูเจ้ามืดมนลงในทันทีและกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นอย่างโมโหอย่างที่สุดว่า ดีดีเมื่อข้าออกไปได้เช่นนี้วันนี้จะเป็นวันตายของแกและก็ไม่ใช่แค่แกแต่กลุ่มของพวกแกนิกายเมฆาลาตีทั้งหมดก็ต้องตายลงในวันนี้เช่นกันหากรู้สึกโกรธแค้นแล้วก็จงไปโทษไอ้เด็กเวร Ye Yuan นั่นซะ เมื่อกล่าวจบวูเจ้าก็หันไปหาอีก6นิกายที่เหลือและกล่าวไปว่า Ye Yuan ทำให้พี่น้องของพวกเราต้องบาดเจ็บล้มตายไปมากถึงเวลาแล้วที่พวกเราต้องร่วมมือกันและกำจัดพวกนิกายเมฆาลาตีอันน่ารังเกียจนี่ลงนิกายนภาเทวะของข้าไม่ต้องการอะไรมากขอเพียงกระดูกของพวกมันก็พอ อย่างไรก็ตาม ไม่มีเสียงตอบรับใดๆกลับมาเลย เมื่อเห็นเช่นนี้ Ye Yuan ก็ระเบิดเสียงโห่ร้องออกมาอย่างสนุกสนานและกล่าวว่า <laughs> ดูเหมือนว่าท่านจะทำบางสิ่งที่ไม่เกินกว่าจะให้อภัยกับพวกเขาไปในค่ายกลแห่งนั้น ไปทำลายพวกเขาขนาดนี้ ลังคิดจะให้พวกเขามาช่วยอีกน่ามาอายเสียจริง เพียงแค่ Ye Yuan กวาดสายตาไปมองสีหน้าพวกเขาเหล่านั้นก็ทราบทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นภายในค่ายกลโลกันท้ายสิ้นสารทิศ โดยมาตรฐานของโชยีหยางมันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะหาทางออกได้เร็วขนาดนี้ นอกเสียจากใช้ชีวิตของคนอื่นๆในการนำทางไปเรื่อยๆ โดยจำนวนอันน้อยนิดของผู้คนจาก6นิกายที่เหลือมันถือว่าเป็นตัวยืนยันที่ดีที่ Ye Yuan คาดคะเนไว้นั้นถูกต้อง ท่าทางและสีหน้าของวูเจ้าในตอนนี้ดูน่ารังเกียจอย่างมากเขาโกรธจนทั่วร่างของตนสั่นเทาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะตัวของเขาทราบดีว่าตนเองทำอะไรกับพวกหกนิกายไปบ้างในค่ายกล นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่กล่าวอะไรไปมากกว่านั้น อย่างไรก็ตามการกระทำของเขามันร้ายแรงเกินไปจริงๆจึงไม่มีใครเลยสักคนที่จะตอบกลับเขาไป <laughs> แล้วยังไง เพื่อจะจัดการเกษตรขยะย่างพวกแกแค่นิกายนภาเทวะของข้าก็เกินพอแล้วเราศิษย์แห่งนิกายนภาเทวะจงฟังพวกเจ้าจงไปฆ่าพวกนิกายเมฆาลาตีไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวในปัจจุบันหากไม่นับนิกายเมฆาลาตีนิกายนภาเทวะ เป็นนิกายที่สูญเสียคนไปน้อยที่สุดตอนนี้พวกเขายังเหลือจำนวนมากกว่า 15-16 คนและนั่นก็มากถึง2เท่าของนิกายเมฆาลาตี นี่คือการต่อสู้แบบ2 ต่อ 1และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ท้าทายอะไรเลยสำหรับกลุ่มของนิกายนภาเทวะ รับทราบ เหล่าศิษย์แห่งนิกายนภาเทวะต่างถกแขนเสื้อขึ้นและเตรียมที่จะเข้าต่อสู้โดยเฉพาะลีจางอยู่ที่ต้องการจะฆ่า Ye Yuan มานานแล้ว ในเวลานี้เขาได้กล่าวออกมาทันทีว่า ผู้โสวูโปรดยก Ye Yuan ให้ข้าด้วยเถิด วูเจาหันไปจ้องอีกฝ่ายอย่างรวดเร็วและพยักหน้าพร้อมกับตอบไปว่าระวังไอเด็กนี่ด้วยมิเช่นนั้นความแค้นภายในใจก็คงไม่ถูกชำระไปได้ง่ายๆ <laughs> โปรดวางใจข้าเถิดข้าจะทำให้มันเสียใจที่มายุ่งกับพวกเรา จากนั้นลีจางอยู่ก็เหลือบไปมอง Ye Yuan พร้อมกับหัวเราะเยาะเย้ยอย่างเย็นชาวูเจาทราบดีว่าที่ลีจางอยู่ก้าวข้ามขีดจำกัดล้มเหลวก็เพราะฝีมือของ Ye Yuan ดังนั้นลีจางอยู่คงไม่ปล่อยไอเด็กเวรนี่ไว้แน่นอน อาณาจักรก่อเกิดนภาระดับ4ปะทะกับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับ8ยันหรือ ไม่ว่าใครก็ทราบถึงผลลัพธ์นั้นดีว่า Ye Yuan จะต้องถูกสับเป็นชิ้นๆอย่างแน่นอน แม้ว่าวูเจาจะไม่ชอบขี้หน้าของลีจางอยู่ก็ตาม แต่เขาก็ยอมรับว่าความสามารถที่แท้จริงของลีจางอยู่อยู่ในระดับที่สูงมาก และพลังที่แท้จริงของเขามันก็ไม่ด้อยไปกว่าอาณาจักรก่อเกิดนภาขั้นปลายเลยแม้แต่น้อย มิฉะนั้นซือจงเต๋าคงจะไม่รับเขาเป็นศิษย์เอกไป ในบรรดาศิษย์รุ่นเดียวกัน ความแข็งแกร่งของลีจางอยู่คืออันดับต้นๆแห่งนิกายนภาเทวะ แต่ไม่รู้ว่าเหตุใด การสนทนาเมื่อครู่ของเขาจึงทำให้พวกนิกายเมฆาลาตีที่ได้ยินหันมาพูดคุยกันอย่างเฮฮาโดยสีหน้าที่แปลกประหลาดชอบกล ในที่สุดก็เป็นพิงหวางเหนียนที่อดไม่ได้ที่จะเปิดปากที่เงียบอยู่และกล่าวเตือนอีกฝ่ายด้วยความสงสารว่า พวกเจ้านั่นน่ะอย่าหาว่าข้าไม่เตือนล่ะ ตอนนี้พวกเจ้ายังมีโอกาสจะหันหลังกลับอยู่มิฉะนั้นศพของพวกเจ้าคงไม่น่ามองสักเท่าไหร่ลี่จางอยู่จ้องไปยังต้นเสียงและกล่าวไปอย่างเย็นชาว่า เอาล่ะข้าอยากรู้จริงๆว่าศพใครกันแน่ที่จะไม่น่ามองกัน ข้ายอมรับว่าเส้นทางนอดลีดนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง แต่จุดจบของเส้นทางนั้นมักไม่สวยเท่าไหร่ Ye Yuan ข้าจะแสดงให้เห็นว่า เจ้าเห็นความแข็งแกร่งที่แท้จริงว่ามันเป็นยังไง Ye Yuan รู้สึกมีความสุขอย่างยิ่งเมื่อได้ยินเช่นนั้นพร้อมกับกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มอันสดใสว่า <laughs> เอาล่ะข้าเองก็เพิ่งจะได้ของเล่นนอกรีดชิ้นใหม่มาพอดีงั้นเจ้าลองเป็นคนแรกที่จะสอบมาแล้วกัน ตอนที่ 324 การต่อสู้อันมั่นใจ ในขณะที่ Ye Yuan ก้าวออกไปเช่นนี้ ทั่วทั้งใบหน้าของลีจางอยู่ก็เต็มไปด้วยการดูถูก แต่ทันใดนั้นเอง วิสัยทัศน์ของเขาก็เบลอไปชั่วขณะก่อนที่จะปรากฏหุ่นเชิดทั้ง18ตัวออกมา สีหน้าของลีจางอยู่ตื่นตระหนกอย่างมาก และเมื่อเวลาผ่านไปครู่หนึ่ง ท่าทางของเขาก็ดูจะเลวร้ายลงพร้อมกับใบหน้าที่ร้อนชาขึ้นมา ใบหน้าของเขาในตอนนี้แดงยิ่งกว่าลูกแอปเปิลเสียอีกในขณะนี้ อะไรที่เขากล่าวไปก่อนหน้านี้จะแสดงถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงให้เห็นกันหรือ แต่เพียงหุ่นเชิดทั้ง18ตัวตรงหน้าล้วนแล้วแต่มีพลังไม่ต่ำกว่าเขาเลย การจะจัดการหุ่นเชิดเหล่านี้ เพียง 1-2 ตัวยังคงพอไหว แต่หากมาพร้อมกัน18 ตัวเช่นนี้ หน้าของเขาคงจะเละเป็นหัวหมูแน่นอน เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าหุ่นเชิดดาบทั้ง18นี้ ยังเป็นของนอกรีตแน่นอน และ เส้นทางนอกรีตเช่นนี้ก็แข็งแกร่งกว่าตัวเขามาก คำกล่าวทั้งหมดที่หลี่จางอยู่กล่าวกับ Ye Yuan ก่อนหน้าดูจะเหมือนว่า มันจะย้อนกลับมาตบหน้าของตนเองแล้วในขณะนี้ และเมื่อคนอื่นๆเห็นหุ่นเชิดดาบทั้ง18ตัวปรากฏขึ้น ทั้งหมดต่างตกใจไปกันหมดตามๆกัน หุ่นเชิดดาบทั้ง18ตัวนี้มีพลังสูงถึงอาณาจักรก่อเกิดนภาขั้นปลาย ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ทรงพลังอย่างยิ่ง และในขั้นนี้ กลุ่มของนิกายนภาเทวะก็เสียเปรียบกว่ามากในแง่ของจำนวน จึงทำให้ในปัจจุบันกลุ่มของนิกายเมฆาตีก็มีจำนวนที่มากกว่ากลุ่มของนิกายนภาเทวะถึง10คนในทันที เมื่อเห็นหุ่นเชิดดาบอันทรงพลังทั้ง18สีหน้าของวูเจ้าก็เลวร้ายลงเป็นอย่างมากเจ้าเช่นกัน ไอเด็กเหลือขอคนนั้นมันมีความสามารถอันไร้สิ้นสุดอย่างแท้จริง เขาสามารถควบคุมหุ่นเชิดที่มีพลังสูงถึงอาณาจักรก่อเกิดนภาขั้นปลายจำนวนมากได้อย่างไร ในเวลานี้โฉยี่หยางที่หมดสติโดยตลอดแต่ค่อยตื่นขึ้นมา และเมื่อเห็นนิกายนภาเทวะกำลังเตรียมที่จะปะทะกับนิกายเมฆาลาตี เขาก็รู้สึกงุนงงไปอย่างมาก เขาคิดว่ากลุ่มของนิกายเมฆาลาตีน่าจะมุ่งหน้าไปไกลแล้ว เพราะพวกเขามาที่นี่ก่อนเป็นเวลานานมาก แต่ในท้ายที่สุดก็ไม่คิดเลยว่าพวกเขาจะยังคงอยู่แค่หน้าทางเข้าเช่นนี้ แต่เมื่อเขาเหลือบไปเห็นหุ่นเชิดดาบทั้ง18 เขาก็ตกตะลึงและตื่นตระหนก ด้วยความตกใจอย่างฉับพลัน ในฐานะที่เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญด้านค่ายกล เขาจึงทราบทันทีว่าหุ่นเชิดตรงหน้าเขาคือตัวอะไร โฉยี่หยางกล่าวว่า หุ่นเชิดพวกนี้ไม่ใช่หุ่นเชิดธรรมดา พวกมันทั้งหมดถูกควบคุมด้วยค่ายกลที่ทรงพลังมาก จากคำกล่าวของโชยี่หยาง สีหน้าของวูเจ้ายิ่งเลวร้ายลงขึ้นไปอีก แต่แล้วสีหน้าของโชยี่หยางก็เปลี่ยนไปอีกครั้งและกล่าวต่อว่า ท่านพี่วู ข้าไม่รู้สึกถึงค่ายกลที่คอยจำกัดพลังอยู่แล้ว และข้ามั่นใจว่าสัมผัสของตนไม่ผิดเพี้ยน ตลอดการเดินทาง โชยี่หยางได้สังเกตการตายของผู้อาวุโสแต่ละคนที่ถูกสังหารโดยบางสิ่งที่คล้ายกับภัยพิบัติสวรรค์ และได้พบว่าภายในแดนลึกลับแห่งนี้ มันก็ปกคลุมไปด้วยค่ายกลบางอย่างที่ทรงพลังอย่างมาก มันเป็นค่ายกลที่ลึกลับอย่างมากที่มีผลทำให้นักสู้ไม่สามารถใช้พลังเกินกว่าที่กำหนดไว้ได้ จริงหรือ อู่เจ้ารู้สึกยินดีที่ได้ยินเช่นนั้น ในคราแรกโชยี่หยางยังไม่มั่นใจนัก เขาจึงหลับตาและใช้สมาธิตรวจจับอีกครั้งก่อนจะพยักหน้าและกล่าวอย่างมั่นใจว่า ข้ามั่นใจ8 จาก 10 ส่วน สีหน้าอันเลวร้ายในทีแรกได้แปรเปลี่ยนเป็นความยินดีในทันทีและกล่าวว่า <laughs> ใครจะไปรู้ว่าแกจะพกหุ่นขยะเช่นนั้นมาด้วยไหนหุ่นพวกนี้จะทำให้ข้าประทับใจสักเพียงใดเชียวข้าจะทุบหุ่นเชิดเหล่านี้ให้แหลกเป็นจุนเอง สำหรับโฉยี่หยางแล้ว เขาเป็นศิษย์น้องที่หวู่จาวเคารพและเชื่อใจเป็นอย่างมาก และที่เขาสามารถหลุดออกมาจากค่ายกลโลกันทลายสิ้นสาธิตได้ก็เป็นเพราะตัวของโฉยี่หยางล้วนๆเมื่อกล่าวจบวูจาวก็ปลดปล่อยพลังที่ผนึกเอาไว้ออกมา แรงดันลมปราณแห่งอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ถูกคายผนึกออกมาอย่างสมบูรณ์ <laughs> ในเมื่อที่แห่งนี้ไม่ถูกจำกัดพลังเอาไว้แกก็เตรียมตัวตายได้เลย Ye Yuan เพียงเสี้ยวพริบตาร่างวูเจ้าก็หายไปทันทีและเข้าปะทะกับหุ่นเชิดดาบทั้ง18ด้วยความเร็วดุจสายฟ้าแลบ เมื่อศิษย์แห่งนิกายนภาเทวะเห็นเช่นนั้นก็ไม่อาจที่จะอยู่เฉยได้อีกต่อไปพวกเขาพุ่งไปชนะเข้าใส่ ศิษย์ของนิกายเมฆาลาตีในทันที แต่เดิมแรงดันลมปราณของวูเจ้าก็รุนแรงมากอยู่แล้วและด้วยพลังอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ในปัจจุบันมันก็รุนแรงพอที่จะระเบิดใส่หุ่นเชิดดาบเหล่านั้นโดยตรง แต่เสี้ยวจังหวะที่เขาเข้าปะทะหุ่นเชิดดาบเช่นนั้น เขาก็ต้องตกตะลึงอย่างฉับพลันจุดสูงสุดแห่งอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ระดับ3ไม่อาจจะทำอะไรใดๆต่อหุ่นเชิดเหล่านี้ได้เลย หุ่นเชิดเหล่านี้ควรมีพลังอยู่อาณาจักรก่อเกิดนภาขั้นปลายไม่ใช่หรือ นี่เป็นไปได้อย่างไร ยิ่งหูเจ้าเข้าปะทะเท่าไหร่เขาก็ยิ่งตกตะลึงมากขึ้นเท่านั้น แต่คนที่ตกตะลึงไม่เพียงมีแค่เขาคนเดียวทุกคนที่อยู่ในนี้นอกจากกลุ่มของนิกายเมฆาลาตีต่างก็ตกตะลึงอย่างมากอยู่ภายในใจ บ้าน่ะข้าตาฝาดไปหรือเปล่า18หุ่นเชิดแห่งอาณาจักรก่อเกิดนภาขั้นปลายกำลังต่อสู้อย่างสูสีกับยอดฝีมืออาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ระดับ3เหลือเชื่อน่าเหลือเชื่ออย่างยิ่งข้าคิดว่าพวกนิกายเมฆาลาตีจะต้องตายแน่นอนภายใต้สถานการณ์สิ้นหวังเช่นนี้กลับกันไม่คิดเลยว่าเขาจะมีทางออกที่น่าเหลือเชื่อเช่นนี้อยู่ ดูพวกนิกายนภาเทวะสิเกือบทุกคนล้วนต้องเผชิญหน้ากับหุ่นเชิดเหล่านั้นจำนวนของหุ่นเชิดดาบดูจะพอๆกับจำนวนของพวกนิกายนภาเทวะเลยนอกจากนี้ทั้งๆที่พวกเขามียอดฝีมืออาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ระดับ3แต่การต่อสู้ทั้งหมดทั้งสองฝ่ายยังกลับสูสีกันอย่างมาก โฉยี่หยางจ้องไปยังหุ่นเชิดดาบทั้ง18ด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมยิ่งขึ้นไปอีก ท่านพี่ซัว หุ่นเชิดเหล่านี้เกิดจากค่ายกลที่ทรงพลังเกินไป ท่านไม่ต้องห่วงข้า รีบเข้าไปช่วยศิษย์พี่วูสังหาร Ye Yuan โดยเร็ว หาก Ye Yuan ตายในค่ายกลนี้ค่ายกลนี้จะหยุดทำงานแน่นอน เนื่องจากยอดฝีมืออาณาจักรร้อยสุริวัฒน์จะต้องมีหน้าที่คอยดูแล ผู้เชี่ยวชาญด้านค่ายกลอย่างโชยี่หยาง เขาจึงออกไปช่วยคนอื่นๆไม่ได้ ในคราแรกพวกเขาคิดว่าเพียงแค่การโจมตีเดียวของวูเจา มันก็เพียงพอในการโค่นหุ่นเชิดพวกนี้ได้หมดแล้ว แต่ทุกคนกลับคาดไม่ถึงเลยว่าสถานการณ์จะหงายเป็นเช่นนี้ แม้ว่าผู้โซซัวจะไม่ค่อยรู้เรื่องค่ายกลเท่าไหร่นัก แต่เขาก็สัมผัสได้ว่าหุ่นเชิดเหล่านี้มีบางสิ่ง ที่พิเศษออกไป เขาพยักหน้าเล็กน้อยและใช้ประโยชน์ในช่วงชุลมุนแห่งนี้ค่อยๆแทรกตัวเข้าไปหา Ye Yuan ในขณะนี้ ความมั่นใจทั้งหมดของ Ye Yuan มุ่งเป้าไปยังการควบคุมหุ่นเชิดทั้งหมด ความแข็งแกร่งของวูเจาดูจะเหนือกว่าเหมยเหวินไม่น้อยเลย เขาจึงไม่กล้าประมาทใดๆ ผู้โซซัวค่อยๆเคลื่อนที่ไปหา Ye Yuan อย่างระมัดระวัง จนในที่สุดระยะห่างระหว่างเขากับ Ye Yuan ก็อยู่ใกล้กันถึงระยะโจมตีได้แล้ว ทันทีที่ได้จังหวะตัวของเขาก็ระเบิดพลังออกมา และจู่โจม Ye Yuan ด้วยความเร็วสูง คมดาบที่เขากวัดแกว่งออกไป ตรงเข้าหา Ye Yuan อย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่น่าเศร้าก็คือเหมยเวินเฝ้าสังเกตท่าทางของผู้อาวุโสซัวมาตั้งแต่แรกแล้ว ในเสี้ยวอึดใจก่อนที่คมดาบของผู้อาวุโสซัวจะทะลวงร่างของ Ye Yuan คมดาบของเหมยเวินก็พุ่งเข้าใส่มาสกัดโดยความเร็วสูงกว่าจนเสียหลักไป ทั้งสองเข้าปะทะกันอย่างรวดเร็วในเวลาต่อมา ผู้อาวุโสซัวเองก็มีพลังถึงอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ระดับ3เช่นกัน แต่มันเป็นเพียงว่าเขาเพิ่งจะสำเร็จอาณาจักรร้อยสุริวัฒน์ระดับ3มาได้ไม่นาน ความแข็งแกร่งของเขาจึงด้อยกว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับเหมยเวิน แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เหมยเวินจะสามารถ กำจัดผู้อาวุโสซัวได้ในเวลาอันสั้น เมื่อเวลาผ่านไปเสียงร้องอันเวทนาของเหล่าศิษย์นิกายนภาเทวาก็ดังขึ้น มีพวกเขาบางคนที่ไม่สามารถต้านความแข็งแกร่งของหุ่นเชิดเหล่านี้ ที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยได้อีกต่อไป สวบ ดาบยาวของหุ่นเชิดแต่ทะลวงร่างของศิษย์แห่งอาณาจักรก่อเกิดนภาระดับ4คนหนึ่งอย่างไร้ปราณี ศิษย์คนนั้นร้องออกมาอย่างเจ็บปวดก่อนที่จะล้มลงบนพื้น ในขณะที่เขาล้มลงก็ยังไม่สิ้นใจทันที ตลอดชีวิตที่ผ่านมาเขาไม่คิดเลยว่าตนเองจะ ตายด้วยน้ำมือของหุ่นเชิดเช่นนี้ แต่กระนั้นเอง หุ่นเชิดคนเหล่านี้ยังคงกระหน่ำคมดาบใส่ร่างของศิษย์คนนั้นอย่างไม่หยุดหย่อน พวกมันจะไม่หยุดจนกว่าเป้าหมายจะสิ้นใจ หุ่นเชิดดาบเหล่านี้ยังคงเลือดเย็นอย่างในก่อนหน้า เพราะพวกมันไม่มีความรู้สึกนึกคิดหรือความสุขใดๆอยู่เลย เมื่อศพเริ่มเย็นตัวลง มันก็ดึงเอาดาบยาวออกมาจากศพและเริ่มเป้าหมายต่อไปในทันที ค่ายกลเก้าประสานปฏิวัติของลูลินเฟยมันลึกซึ้งจนน่าเหลือเชื่อ และการโจมตีของมนุษย์เพียงแค่นี้ก็ไม่มีเหตุผลใดๆเลยต่อพวกมันเลย หลังจากเหล่าศิษย์แห่งนิกายนภาเทวะเริ่มจู่โจม นอกจากการเบี่ยงเบนเป้าหมายของหุ่นเชิดแล้ว พวกเขาทั้งหมด ดูจะไม่เป็นประโยชน์ใดๆต่อตัวของวู่จาวเลยสักนิด เมื่อเวลาผ่านไปไม่กี่อึดใจ เพียงไม่นานศิษย์คนอื่นๆแห่งนิกายนภาเทวะก็เริ่มพลาดท่าและถูกหุ่นเชิดดาบเหล่านั้นฆ่าตายไป เสียงร้องอันน่าสังเวชของเหล่าศิษย์นิกายนภาเทวะยังคงก้องอยู่ในหูของวู่จาวอย่างต่อเนื่อง แต่ทันใดนั้นเองบางสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น มีเงาลึกลับบางสิ่งที่ทรงพลังอย่างมากพุ่งเข้ามาจากด้านข้างของค่ายกล ซึ่งเป้าหมายของมันก็คือตัวของ Ye Yuan โมยินตันที่เหลือบไปเห็นพอดีก็ตกใจอย่างมาก แต่มันก็สายเกินไปแล้วที่จะเข้าไปช่วย Ye Yuan ระวัง โมยินตันตะโกนออกไปอย่างสุดเสียง ท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่จะมาขอบคุณทุกคนที่ กดติดตาม กดไลค์ แล้วก็ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์นะครับ ก็ฝากผลงานผมด้วย ก็มือใหม่หัดพากย์ ช่องเป็น P Channel นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ